วางแนวเหล็กเลย
ครับ
เอาตรงนี้ก่อนญาติโยมถอยร่นก่อน
ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวให้ดำเนินการเลย
นี่จะได้ดูอยู่ด้วยจะได้จบไม่งั้นไม่จบ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ดำเนินการเลย งั้นงั้นขออนุญาตสื่อมวลชนเปิดทาง
คือ
เปิดทางนิดนึง
ถอยร่นมาทางนี้นิดนึงครับ
ถอยถอย
เปิดทาง
ถอยครับ
สื่อสื่อถอยไปข้างหลังนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวขอไปประสานงานนะครับ
พี่โทรสั่งกันเลยครับ แต่ตอนนี้เอาตอนนี้ก่อน
ต้นการเจรจา จบแล้วนะ
ทำงานนิดนึงครับ
ตลอดตลอดแนวนี้ ให้เขาลำเลียงแผงเหล็กมาเลย ให้ลำเลียงแผงเหล็กมาเลยให้กั้นยาวตลอดแนวนี้ให้คนถอยออกจากแนวเนี้ยสิบเมตรสิบเมตรคือขอขออนุญาตหลบหลบมาก่อนนะครับ ให้พระให้พระถอยหลังลงไปจากนี้ครับ
นี่ก่อนสื่ออยู่ฝั่งนี้ก่อนนะครับเพราะเดี๋ยวตรงนี้เราใช้พื้นที่ทำงาน อย่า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 ไปเหยียบพระนะครับ
ทีนะ ทีทีโทษโทษครับโทษครับโทษครับ แล้ว
ขอแผงเหล็ก ขอแผงเหล็กกั้นตลอดแนวเนี่ยครับจะได้ไม่ไม่ไม่ปะทะกันกับมวลชน ขอแผงเหล็กให้หาคน
ถอยถอยนิดนึงถอยมานี่มันติดกล้องไม่เป็นไรติดกล้องไม่ได้
ไม่ใช่พี่ เดี๋ยวผมไปอธิบายผมขอแผงเหล็กก่อน เดี๋ยวเดี๋ยว ครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย
ค่อยๆนะครับแถวหนึ่งเลยเข้าครับขออนุญาต ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับ เราแนวเสา
ไม่งั้นเราเจ้าที่ทำงานไม่ได้นะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตสื่อมวลชนก่อนนิดนึงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหลบนิดนึงนะครับ
ค่อยขยับ
ให้เดินให้เดินมาทางนี้ครับแผงเสาไฟฟ้าวางแนวเดียวเสาไฟฟ้า
ค่อยๆขยับ
ถอยหลังนะครับถอยหลังหน่อยครับ
ถอยหลังครับถอยหลังครับ เดี๋ยวถ่ายได้ครับ
ครับ
พอแล้วครับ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 
ถอยไปครับ
วางทั้งแนวนะครับ
ไปอีกหน่อยครับกำกำหนดแนวก่อนกำหนดแนวก่อนแนวเสาไฟครับแนวเสาไฟครับ โอเค เอาลำเลียงลำเลียงกั้นเลย วาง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 
หลังจากที่มีการพักทานข้าวนะครับ ทาง เจ้าที่พร้อมด้วยทางวัดนะครับได้มาหารือกันก่อนที่จะมีการ ตั้งแนวรั้วเหล็กกั้นนะครับ
ขออนุญาตสื่อไปอยู่ทางด้านข้างหน้านะครับ ขออนุญาตสื่อไปด้านหน้านะครับ
ครับอยู่ฝั่งนู้นจะดีกว่าครับเดี๋ยวจะได้กันบริเวณนี้ครับ
ขออนุญาตสื่อครับ รบกวนสื่อไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มาอีกตัวอีกตัวนึง
ครับ
หัวเขียว
เอาไม้ไม้ตัว
เอาเขียวอยู่ด้วยกัน
อยู่มุมเดียวกันทำไม
มันย้ายไม่ได้เลยพี่
มานี่ให้มานี่
เอากล้องมาไป
ถอยไหมถอยไหมถอยไหมคะถอยไหมคะ
ถอยมาหน่อยครับ
พี่พี่ออกซ้ายหน่อยได้ไหมครับ
หลังจากที่ได้มีการ พักกันไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ ทางตัวแทนวัดได้เข้าหารือกับทาง ฝ่ายเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก่อนที่จะมีการนำรั้วเหล็กกั้นมาวางครับ ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าจะมีการดำเนินการในทิศทางใดนะครับ
มีบุคคลเข้าออกนอกพื้นที่จนเกิดเหตุปะทะกันณจุดที่ผมยืนอยู่นะครับ
วางหัวพระวาง คอยระวังยกสูงหน่อย
ระวังหัว
วางหัวพระคอย
ตอนนี้มีการลำเลียงรั้วเหล็กเข้ามานะฮะเพื่อที่จะมาวางกั้นนะครับ เป็นการป้องกันคนที่ เข้าออกนะครับ เนื่องจากเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไม่ได้มีการวางรั้วเหล็กกั้นไว้นะฮะทำให้มีคนเข้าออกจำนวนมากเกิดการปะทะขึ้นครับ
ลุกถอยหลังไปครับเอาแค่เฉพาะที่ให้แถวหน้าสุดอยู่แค่เสาไฟฟ้าครับผม ให้แถวหน้าสุดอยู่แค่เสาไฟฟ้า
ทางพระได้เข้ามาเจรจานะครับว่าให้ทาง กลุ่มพระสงฆ์ที่นั่งอยู่ตรงนี้ฮะได้ถอยกลับไปนะ
ถอยทำไมอีกอะที่มัน
ถอยกลับไปถึงแนวไฟเสาไฟฟ้านะครับประมาณ ห้าเมตร
ครับแต่ว่าทางนู้นก็ถอยด้วยครับพี่ ทางนู้นทางนู้นก็ถอยครับอาจารย์ผมกลับ กลับขออนุญาตครับผม ทางนู้นก็ถอยด้วยครับทางนู้นก็ถอยด้วยครับจะได้ไม่ประจันหน้ากันครับ
เพื่อเป็นการป้องกันการเผชิญหน้านะครับ
ฝากฝากเก็บอุปกรณ์ไปด้วยนะบางทีอากาศมันร้อน บรรยากาศมัน อาจจะตึงเครียดขึ้นมาก็ลดการกระทบกระทั่งกันนะครับขอเราจะอยู่ตรงแนวเสาไฟฟ้านี้เท่านั้นนะครับส่วนของเจ้าหน้าที่ก็จะอยู่อีกแนวเสาไฟฟ้าหนึ่งนะครับโดยมีเสาไฟฟ้าตรงกลางเป็นแนวขั้นพร้อมกับแผงเหล็กนะครับลดการกระทบกระทั่งผมผมกราบเรียนทุกรูปอย่างนี้นะครับ ผมกราบเรียนทุกรูปอย่างนี้นะครับต้องกราบเรียนขออภัยทุกรูปด้วยนะครับ จะได้เป็นข้อตกลงตรงกันนะครับแล้วก็ไม่ทำให้เกิดการกระทบกระทั่งนะครับผมผมผมกราบเรียนทุกรูปครับ
ตรงไปตรงไป
จริงหรือเปล่า ร้อนเออให้อารมณ์ได้ อารมณ์ได้ดีตลอดวัน ขอบคุณมาก ขอบคุณมากดูแลพระด้วยนะ ชี้ชี้ ขออนุญาตเอาป้ายลงก็ได้ครับไม่ไม่มีอะไรครับผมไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับขออนุญาตไม่ต้องถ่ายรูปครับอันนี้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานปกติครับ